กะเพราไส้อ่อนนะครับผม ไปครับ ไปทำกับข้าวกันดีกว่า
สำหรับเมนูผัดกะเพราไส้อ่อนนะคะ เคล็ดลับของเขาก็คือทำยังไงให้ไส้น่ากินแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ เคล็ดลับก็คือวิธีล้างไส้นั่นเองนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ นำไส้อ่อนนะคะ วันนี้เราจะใช้ประมาณ หกร้อย กรัม หรือว่าประมาณครึ่งกิโลค่ะ ใส่เกลือนะคะ คั้นเกลือเลยค่ะ แล้วเราก็ล้างนะคะ ก่อนที่จะเอามาใส่เกลือก็ล้างสักสองน้ำก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ล้างน้ำเปล่า จากนั้นก็ใส่น้ำส้มสายชู สักประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ ขยำขยำแบบนี้ค่ะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณสัก สองสาม นาทีนะคะ นี่น้ำก็จะออกประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ล้างน้ำเปล่า ล้างจนน้ำเปล่าของเราเป็นใสๆเลยนะคะ ไส้อ่อนของเราก็จะไม่มีกลิ่นคาวใดๆเลยค่ะ จากนั้นเราจะนำไปต้มนะคะ โดยใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเพื่อให้ดับกลิ่นคาวอีกทีนึงนะคะ ใส่ไส้อ่อนลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำพอท่วมนะคะ ต้มไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็เอามาหั่นให้เป็นชิ้นพอคำนะคะ เราจะเอาไปผัดกะเพรากันค่ะ วิธีการปรุงเพื่อให้รสชาติที่อร่อยนะคะ ถ้าปรุงตามสูตรนี้รับรองได้เลยว่าอร่อยอย่างแน่นอนเลยนะคะ ลองดูค่ะ นี่หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเริ่มผัดกันเลยดีกว่าค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไป และวันนี้เราจะใช้กระเทียมไทยเพื่อเพิ่มความหอมของผัดกะเพราของเราค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดให้หอมนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยพริกค่ะ เอาตามชอบเลยค่ะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆได้นะคะ ผัดสักครู่หนึ่งแล้วก็ตามด้วยไส้อ่อนของเราที่เตรียมไว้นั่นแหละค่ะ ช่วงนี้เราก็ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงกันค่ะ เริ่มจากใส่ผงปรุงรสนะคะ สองช้อนชา ตามด้วยน้ำตาลสักครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ และก็ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะ เท่านี้เองค่ะ จากนั้นผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ต้องใช้ไฟแรงค่ะ ก็ผัดไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันได้เป็นอย่างดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเพิ่มไฟแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่กะเพราลงไปเลยค่ะ ใส่เรียบร้อยรีบคนคนคนนะคะ ผัดผัดผัดให้กะเพราของเราสลดแค่นิดเดียวเองค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ง่ายๆแบบนี้รวดเร็วแบบนี้นะคะ รับรองอร่อยอย่างแน่นอนเลยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้กะเพราไส้อ่อนของเราที่รสชาติอร่อยจริงๆ อยากจะให้ลองทำกันดูค่ะ สูตรนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกินไปเธอและกินไปเธอ Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบคลิปค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในวันหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ